ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน มนุษย์มีมหันตภัย อันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายที่ยัง รักษากันไม่หาย แก้ไขกันไม่ได้ก็คือโรคอีโบลา กับโรคเอดส์ แต่อาตมาภาพว่ามันก็มีข้อจำกัด ของมันอยู่ แต่โรคร้ายที่ทำลาย ความเจริญก้าวหน้า มีมากกว่าโรคอีโบลาหรือโรคเอดส์อาตมาว่าอีโบลาเนี่ย ไม่ร้ายเท่ากับอีบาโรด โรคเอดส์ก็ไม่ร้ายเท่ากับนะโรคเอฟ ซึ่งเกิดขึ้นใน นะเป็นโรคร้ายที่ลามไปทั่วโลก โรคร้ายชนิดนี้มีอาการที่สอดแสดงให้เห็นและน่าวิตกก็คือเอาแต่ก้มหน้า เอานิ้วชี้จี้ไปข้างหน้า อยากรู้อยากเห็น ทะลึ่ง ลามก ด่าทอ บันเทิง ไม่รู้จักไปร่ำเวลา ไม่เสียดายเวลา ผลาญเวลาและเงินตราโดยไร้ประโยชน์ เพราะการเสพโรคร้ายนี้มันมีตัวแพร่เชื้อโรค ผู้แพร่เชื้อโรคคือผู้ประดิษฐ์คิดค้นเขาคงคิด ที่จะสร้างสรรค์ความเจริญให้กับมนุษย์ แต่มนุษย์ที่ใช้โดยขาดภูมิต้านทาน ก็จะเกิดอาการเอาแต่ก้มหน้า ไม่มองหน้ามนุษย์แล้ว แม้กระทั่งเดินถนน นั่งรอรถในที่สาธารณะ นั่งฟังคำบรรยายเรียนหนังสือ นิ้วชี้ก็ชี้ไปข้างหน้าที่อาตมาบอกว่ามีวันวันหนึ่งเอาแต่จิ้มแหวกแหกหุบปัดชุบชับชุบชับ อยากรู้อยากเห็น เพื่อ โรคอีบ้าโหลดกับโรคเอฟเนี่ยอยากรู้อยากเห็น ลามกทะลึ่ง สื่อกันทะลึ่งทะลึ่ง ลามกส่งภาพลามก เรื่องราวลามก ข้ามโลก ด่าทอ มีการ โพสต์คำด่ามีการแอปคำด่าโหลดคำด่า บันเทิงเอาแต่บันเทิงเริงลม ไม่รู้จักเวลาไม่รู้ว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหนแล้ว ไม่เสียดายเวลาผลาญผ้าเวลาโดยไม่เกิดประโยชน์ เชื่อง่ายแล้วก็ไร้สาระ เมื่อโรคนี้เป็นโรคร้ายใครจะรักษาเรา ตัวเราเองนั่นแหละควรจะกล่าวเตือนตัวเองว่า ไม่คุ้ม กับเงินตรา สุขภาพความเจริญก้าวหน้าและเวลาทุกสิ่งสูญเสียไป ไม่คุ้มกับเงินตรา ที่เราทำกันในปัจจุบันเนี่ย มันไม่คุ้มกับเราท่าน กับไอ้โทรศัพท์ที่ซื้อมาคอมพิวเตอร์ที่ซื้อมา ไม่คุ้มกับสุขภาพ สุขภาพก็เสียไปนอนดึกดื่นกัน ไม่ก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ไม่ได้ทำเครื่องมือสื่อสารเหล่านี้ให้เจริญก้าวหน้าเลย ผ่านผ้าเวลาที่สูญเสียไป และสิ่งนั้นก็เอากลับคืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเตือนตัวเองได้อย่างนี้แล้ว โรคสองโรคคือ โรค อีโบลา โรคอีบ้าโหลดกับโรคแอปมันก็จะหายไปจากตัวเราเราก็จะใช้สื่ออย่างคุ้มค่า ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่า